สวยครับ เข้าเลย
โอ้เจ๊สองสิบเอาเจ๊ไม่โดนอะไรเลยนี่หว่า
อุ้ย ไอ้เหี้ยเจ็บ
เจ๊ไม่นะ
Spike planted. Barrier created.
ชิบหายละ
My ultimate is ready.
เพียแล้วกูออกไงเนี่ย เฮียเราเด้งไปข้างบนหมดแล้วกูถามจริง มันไม่รู้หรอกเลยในเนี่ย มันไม่รู้หรอก เชี่ยแม่งไม่รู้จริงด้วย สวัสดีครับ อยาอยา จะทำเราเราเราไม่ทำอะไรผิดนะอย่านะ แค่นั้น
Three down. Clutch.